ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรามีภาพเหตุการณ์ระทึกที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้ขณะคนร้ายซึ่งเป็นชายวัยกลางคนอายุประมาณ 30 ปีไม่สวมเสื้อแอบปีนขึ้นไปบนตึก 5 ชั้น หลังบ้านเลขที่ 106/1-2 ย่านถนนนิพัทธ์อุทิศ 2 ใจกลางเมืองหาดใหญ่เมื่อช่วงเย็นของวันนี้ครับ เมื่อเห็นชาวบ้านข้อพยายามปีนหนีลงมาอย่างน่าหวาดเสียวและกระโดดหนีเข้าไปภายในตัวตึก เห็นภาพแล้วนี่ยกให้เป็นโจรไอ้แมงมุมสไปเดอร์แมนไปเลยครับ สดจริงๆ ชาวบ้านจึงรีบแจ้งตำรวจสภ.หาดใหญ่ให้มาตรวจสอบและจับกุมนะครับ เพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นหัวขโมยที่แอบปีนเข้าไปขโมยของภายในตึก ซึ่งเป็นทั้งบ้านที่อยู่อาศัยและร้านค้าครับ ย่านแถวๆนั้นเนี่ยเป็นร้านจำหน่ายอะไหล่รถยนต์นะครับ ทางตำรวจชุดสายตรวจและชุดปฏิบัติการเวหาของสภ.หาดใหญ่และเจ้าหน้าที่ชุดมาแชลของเทศบาลนครหาดใหญ่ จึงเข้าตรวจสอบรอบๆบริเวณตึกแถวจนกระทั่งค่ำครับ แต่ก็ไม่พบตัว และคาดว่าคนร้ายน่าจะยังคงซ่อนตัวอยู่บนหลังคา จึงได้ประสานรถกระเช้าของเทศบาลนครหาดใหญ่เข้ามาเสริมครับ งานนี้งานใหญ่งานช้างงานสูงเลยครับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการเวหาของสภ.หาดใหญ่และชุดสายตรวจขึ้นไปตรวจสอบบนหลังคาตึกแถวครับในย่านดังกล่าวจำนวน 9 หลัง เรียงกันเป็นแถวเลยครับ ทั้งที่มีคนอยู่และไม่มีคนอยู่มีทั้งตึก 4 ชั้นและ 5 ชั้น ที่คาดว่าคนร้ายน่าจะซ่อนตัวอยู่ครับ และเพื่อความสบายใจของผู้ที่อยู่อาศัยแต่ก็ไม่พบตัวนะครับ คาดว่าคนร้ายรายนี้น่าจะแอบหนีออกไปก่อนแล้วนะครับ โดยขณะเกิดเหตุนี่เจ้าหน้าที่ต้องปิดถนนนิพัทธ์อุทิศ 2 ชั่วคราวครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของหญิงสาวเจ้าของบ้านคนหนึ่งครับ ที่เจอหน้ากับคนร้ายจังๆเล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับ รวมทั้งเสียงของตำรวจ
อ๋อตอนพี่
เขาเข้าไปในครัวตอนขณะหนูทำงานอยู่
อ๋อทำ
เออ
พี่กำลังทำกับข้าวอยู่
คือหั่นผลไม้อยู่
แล้ว อ๋อแล้วคนร้ายมาถึงใจ
แล้วคนร้ายก็มาอยู่ใกล้ที่ห้องครัวพี่เข้ามาดู แล้วระยะนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วหนูก็เจอรอบหนึ่งนะมีคนเข้ามาในบ้าน
โอ้
พอดีเขาเห็นหนูเลยไล่ไปรอบหนึ่งนะ
คนเดียวกันไหมครับ
คนละคน
อ๋อคนละคนกันนะครับ
เนี่ยหนูหั่นผลไม้อยู่ แล้วก็มายืนตรงนี้
ครับ ครับ
บอกว่าขอขึ้นไปชั้นบนได้ไหม
เขาว่าไงนะ
ขอขึ้นไปชั้นบนได้ไหมบนบ้าน
อ๋อเขา บนบ้าน
ตอนที่เราอยู่ในครัว
อ๋อแต่คนร้ายยืนตรงนี้
ใช่ไหม ใช่
อายุประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
น่าจะอยู่ประมาณสัก30 กว่าปี วัยกลางคนนี้แหละแต่ไม่เป็นรุ่นน้องกว่าเราอะ
ไว้กลางคน อ๋อครับ
ดูแล้วไม่ใช่ว่าเป็นเด็กรุ่นแบบพวกนี้
อ๋อครับ
แล้วเขาก็บอกว่าขอขึ้นไปข้างบนได้ไหม
อืม
เราบอกขึ้นไปทำไมไม่ใช่บ้านคุณใช่ไหม
แล้วเขาเข้ามาทางไหนครับ
เขา หนูมั่นใจว่าเขาเข้ามาจากหลังคา
อ๋อมาจากบนหลังคานะ
บนหลังคา
ทั้งหมดนี้บ้านมีกี่ชั้นครับพี่
เพราะว่าเขาเห็นเพราะข้างหน้าเราล็อกประตูอยู่
อันนี้กี่ชั้นครับพี่
4 ชั้น แล้วมันเชื่อมต่อกันไงบ้าน
อ๋อครับครับ
แล้วก็ขอขึ้นไปหลังคาจังหวะนั้นหนูบอกขึ้นไปนะหนูก็เลยรีบวิ่งหนีไปหน้าบ้านไปเปิดประตูเรียกตำรวจขณะนั้นตำรวจก็มาพอดีแล้ว
ครับตอนนั้นเรา ครับ
อยู่หน้าบ้านเต็มหมดแล้ว
ครับ
หนูก็เลยบอกเมื่อกี้น่าจะใช่เขาแหละไม่ผิดอ่ะ
ครับ
โอเคนะครับ
เราก็พยายามเคลียร์เพื่อความ ปลอดภัยและเพื่อความชัวร์ของผู้พักอาศัยที่นี่เนาะ นะครับ จนสุดท้าย พิสูจน์ทราบให้ได้ชัดว่า ไม่เจอ คนที่เข้ามาก่อความไม่สงบเรียบร้อย ถึงจะ ยกเลิกภารกิจเนาะ
อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อความสบายใจของเจ้าของบ้านทุกหลังทางตำรวจได้สแกนหาคนร้ายทุกตารางนิ้วครับบริเวณตึกแถวทั้ง9หลังครับและก็ส่งชุดสายตรวจออกลาดตระเวนตรวจสอบและเฝ้าสังเกตการตลอดทั้งคืนนี้แหละครับจนกว่าจะมั่นใจว่าจะไม่พบตัวคนร้ายนะครับและจะเร่งติดตามหาเบาะแสจับกุมต่อไปนะครับหากว่าหลบหนีไปแล้วนี่ถ้าหัวขโมยคนนี้พลาดท่าตกลงมานี่ไม่ตายก็คางเหลืองร่อแร่แน่นอนครับนานๆจะเห็นทีครับไอ้แมงมุมหรือว่าสไปเดอร์แมนของจริงของแท้เล่นเองไม่ใช้สตันแมนหรือว่าตัวแสดงแทนครับจบเคสนี้ตามจับให้ได้ครับคุณตำรวจครับแล้วส่งไปชิงรางวัลลูกโลกทองคำเห็นว่าปีนี้เขาจัดกันที่ฮ่องกงครับ
นี่ตอนนี้ ไปปีนลงอยู่
ไอ้ที่สายสอง ที่แยกแหลมทองนะบอก
มันปีนลงมาด้านหลังที่ตรงไอ้ อะไรวะระหว่างบ้านผมกับไอ้เนี่ยไอ้เดวาเดอร์ กำลังปีนอยู่